คุณตำรวจคะคุณตำรวจ คุณตำรวจทราบสาเหตุการตายของด้วงหรือยังคะ
สาเหตุน่าจะเกิดจากการขาดน้ำและอาหาร เนื่องจากเข้าไปติดอยู่ในนั้นหลายวันนะครับ และทำไมเขาถึงเข้าไปติดอยู่ในห้องนั้นล่ะครับ
แกคงแอบเข้าไปเล่นในห้องแล้วก็มีคนเผลอไปล็อกห้องนั้นไว้นะคะ
แต่ถ้าเขาหายไปก็น่าจะมีคนเอะใจ หรือมีเพื่อนมาแจ้งคุณครูทราบบ้างสิครับ
คือดวง ดวงก็เป็นคนไม่มีเพื่อนนะคะ
มีดี้
ฉันพยายามเข้าไปในฝันของแฟนคุณเพื่ออธิบายแล้วนะ แต่แฟนคุณเชื่อเด็กมากกว่า
ถ้าพูดกันดีๆแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย หาว่าใจร้ายก็แล้วกัน
เอ้ยเซน มันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ
ทำไมพี่ต้องทำกับหนูแบบนี้ด้วย หนูแค่อยากมีเพื่อนเท่านั้นเอง
หนูอยากมีเพื่อน แต่ไม่ใช่หนูมาทำร้ายเพื่อนแบบนี้นะคะ
หนูไม่มีใครเลย เกิดมาไม่มีใครเคยเป็นเพื่อนกับหนูเลย ที่บ้านเด็กกำพร้า ทุกคนก็มีแต่คนรังเกียจหนู ไม่มีคนอยากเป็นเพื่อนกับหนูเลย มีแต่พี่มินี่คนเดียว ที่มาขอเป็นเพื่อนกับหนู แล้วหนูไม่ตรงไหน ทำไมทุกคนต้องมาขัดขวางหนูด้วย
หนูใจเย็นก่อนนะ หยุดร้องไห้ได้แล้ว นะคะ
อย่ามายุ่งกับหนู พี่ทำกับหนูแบบนี้ โมมันจะพาพี่บีดี้ไปโยนโน้ด้วยมัน
มีดี้ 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 คุณไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ มีดี้ คุณจะไปไหนอ่ะ มีดี้ มีดี้
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้